สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวันทัวร์โต้กับพลอยนะครับผมแล้ววันนี้มาแล้วนะครับสำหรับขวัญใจ F10 ตัวนี้นะครับเป็น BMW นะครับ 523i 2.5 Highline นะครับปี 2010 เครื่องยนต์ V6 นั่นเอง ใครที่สนใจคันนี้นะครับทุกคนบอกได้เลยว่าราคาไม่ถึง 500,000 บาท ตัวนี้มาแล้วนะทุกคนตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับแล้วชุดแต่งลูกค้าเนี่ยคันนี้แต่งมาเต็มแต่งมาแน่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง part แต่งภายนอกนะครับไฟท้ายแล้วก็ตัวล้อแม็กนั่นเองป่ะเดี๋ยวเราไปดูทุก detail รายละเอียดของคันนี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรด้านหน้าเลยนะครับก็จะเป็นกันชนหน้าของ M Sport M5 นั่นเองนะครับแล้วตัวนี้นะครับ grille กระจังหน้าเนี่ยนะครับให้เป็นสี High Gloss มาด้วยคือ Black High Gloss นั่นเอง แล้วตัวไฟหน้าเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนจากของเดิมนะครับเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ BMW Series 3 ตัว G30 นั่นเองนะแล้วตัวล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อ Mac Wide Spoke BMW Performance นะครับตัวนี้เป็นล้อ Forged นั่นเองนะครับตัวนี้ดูดิสวยมากนะครับแล้วก็เป็นล้อดำนี่ดำเงาทั้งหมดเลยซีรีส์ยางอยู่ที่ 2415 35 R20 ตัวนี้หูสวยมาก fitment พอดิบพอดีกับตัวรถมากๆเลยนะครับแล้วก็มีลิ้นข้างมาให้ด้วยเรียบร้อย ตัวฝาครอบกระจกมองข้างเนี่ยนะครับเป็น pure carbon นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันสักหน่อยนะครับตัวนี้ cap plate นะครับก็จะติดสติกเกอร์ของ M มาให้นะครับตัวนี้ใครไม่ชอบสามารถดึงออกได้เลยนะครับดูดิสวยๆเลยเมกริบมากฟิล์มใหม่ทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับว่าวันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับเพราะรถเข้าวันนี้เลยนะครับ15 พฤศจิกายนเข้าเมื่อเช้านะครับตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็นนี่ผมรีวิวให้ดูแล้วนะครับเป็นไงดูดิ สวยมากนะครับไม่มีโดนนะไม่มีโดนชนพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้แน่นอนนะครับคันนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับมี shark fin มาให้ด้านหลังนะครับแล้วก็ลูกค้าเก่าเนี่ย ติดตัว ducktail มาให้ด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้าย LED แบบใหม่นะครับตัวนี้ลูกค้าเก่าติดมานะครับแล้วก็เปลี่ยนจากกันชนหลังธรรมดาเนี่ยนะครับก็จะเป็นกันชนหลังแบบ M5 นั่นเองแล้วก็มีเพจเขียน M5 แบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นท่อตัวนี้เนี่ยนะครับน่าจะจากฟังจากเสียงแล้วเนี่ยน่าจะเดินจากเฮดเลยนะครับแล้วก็นี่ท่อออก2ฝั่งซ้ายขวา4ท่อแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้ฟืบ รุ่นนี้จะไม่มีกล้องถอยมานะครับ แล้วก็เปิดด้านในพื้นที่เก็บสัมภาระก็ราวๆประมาณ400 ลิตรนะครับตัวนี้ก็กว้างอยู่เหมือนกันสำหรับซีรีส์5นะครับด้านในเนี่ยก็จะไม่มีอะไรเลยนะพวกนี้มันไม่มียางอะไหล่อยู่แล้วนะครับ สวยกริบ นี่ขนาดยังไม่ได้ทำยังไม่ได้อะไรเลยนะสำหรับคันนี้นะ ดูดิ นี่ตัวนี้เติมน้ำมันเบนซินนะครับ E20 เติมได้ นี่95นะครับ E20 เติมได้นะครับ โหล้อสวยมากนะ ล้อเนี่ย fitment มันเข้ากับตัวรถพอดีเลยนะครับ ดูดิแผงข้างทุกอย่างเนี้ยบหมดไม่มีเหนียว นี่จับแบบนี้ไม่มีเหนียวเลย น่าใช้คันนี้น่าใช้บอกเลยว่าราคาไม่ถึง 500,000 บาทเนี่ยคันนี้นะใครอยากได้อยู่เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะ ตัวนี้แผ่นเพจเลขตัวถังทุกอย่างอยู่ครบนะครับ scuff plate ก็ติดสติกเกอร์ไว้อย่างดีนี่เป็นไง ไปเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงคันนี้สักหน่อยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับไปมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ V6 เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับ ตัวนี้ห้องเครื่องสวยมากๆนะครับ เดิมจากโรงงานไม่มีขยับแม้แต่น็อตตัวเดียวนะครับ ด้านข้าง mark spot อยู่ครบนะครับน็อตฝาโปรงไม่มีขยับเลย ตัวนี้สวยมากนะ นี่ด้านข้างนะครับน็อตแก้มข้างก็สวยนะครับ ไม่มีขยับเช่นเดียวกัน ด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นฝาโปรงเดิมจากโรงงาน 100%นะครับ แล้วคันหน้ามีมอกทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะตัวนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกอไม้แน่นอนนะครับ ใครที่สนใจคันนี้ก็รีบๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของคันนี้กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับทุกคนครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของซีรีส์5คันนี้แล้วนะครับ ทุกคนก็กว้างขวางนั่งสบายอยู่แล้วตามสไตล์ของซีรีส์5นะครับคันนี้กุญแจ 2 ดอกครบเลยนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยนะครับเลขไมล์เพียงแค่ 169,816 กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้รถ 10 กว่าปีแล้ววิ่ง160,000ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยสวยกริบ มีริ้วรอยตามการใช้งานเล็ก ๆ น้อย ๆ เท่านั้นเอง ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับไฟหน้าปรับเป็นออโต้ได้นะครับ แล้วก็นี่ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้แดชบอร์ดสวยๆ ไม่มีเยิ้มไม่มีแตกนะครับ แล้วก็ตัวช่องแอร์ปุ่ม shortcut ต่างๆ แอร์แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีนี่ตัวนี้คาร์บอนมาให้ด้วยนะครับ เป็น pure carbon นะครับ ลูกค้าแต่งมาเพิ่มเติมนะ ตรงนี้ก็จะมีทุก detail ของตัวรถเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่ม Command Control นะครับ ตัวเกียร์เนี่ยตัวนี้ก็เป็นคาร์บอนมาให้นะครับ ก็สวยๆดีนะครับ ตัวนี้มี traction control นะครับ แล้วก็จะมีเบรกมือเป็นไฟฟ้า อันนี้เป็น command control นั่นเองนะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะ แล้วก็นี่เปิดมาปุ๊บมีช่อง USB A มาให้ 1 จุดนะครับ แล้วก็ AUX 1 จุดนะ ตัวนี้ก็มีช่อง power outlet ด้วยอีก 1 จุดนะครับ ตัวนี้เป็นสีเบจนะครับ ภายในเป็นสีเบจนะ ก็สวยๆนะครับ เดี๋ยวจะ cleaning นิดหน่อยเพราะว่ารถมันเพิ่งเข้ามานะครับ ก็อาจจะมีเลอะอยู่บ้างอะแต่ว่ามองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ cleaning เดี๋ยวก็จะสวยละ เดี๋ยวสปาเบาะนิดหน่อยนี่ก็แจ่มแล้วนะครับ ตัวนี้สำหรับที่นั่งคนขับเนี่ยมี Memory Seat มาให้ 2 mem ด้วยกันดูเบาะกริปสวยกริปเลยไปเดี๋ยวเราไปดู position ด้านหลังกันดีกว่านะครับ ว่านั่งแล้วสบายแค่ไหนครับต่อเลยครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็อยู่ภายในผู้โดยสารตอนหลังนะครับของ BM คันนี้ก็นั่งสบายนะครับ มีม่านด้านข้าง มีม่านด้านหลังมาให้ครบเลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีที่พักแขน มีที่วางแก้วน้ำมาให้ที่ใส่ของก็มีมาให้นะครับ แล้วก็แอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยครบเลย แล้วก็จะมีตัวช่อง power outlet มาให้อีก 1 จุดด้วยนะสำหรับคันนี้legroom เหลือเยอะนะครับ headroom ก็เหลือๆเลยสำหรับคันนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ยนั่งสบายอยู่แล้วนะครับสำหรับ BMW Series 5 เบาะใหม่กริบเลย ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยทำสีด้วยซ้ำนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้กันสักหน่อยว่า ไม่ถึง 500,000 บาทจะขายเท่าไหร่ครับ เอาละครับทุกคนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทุก detail รายละเอียดต่างๆของเจ้า BMW 523i Highline 2.5 V6 ปี 2010 คันนี้นะครับทุกคนแล้วใครที่อยากได้คันนี้ขายในราคาเท่าไหร่ คันนี้ผมขายเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นจัดเต็มฟรีดาวน์ได้สบายๆ ซื้อสดไม่มีVAT 7%นะครับแล้วใครอยากจัดไฟแนนซ์ก็ผมมีเจ้าที่วิ่งไปเซ็นให้นะครับแล้วใครที่อยากจะมาหาจะมาดูรถคันนี้ที่โชว์รูมก็มาได้เลยนะทุกคน แล้วคันนี้หลังการขายเป็นอย่างไรคันนี้ผมรับประกันหลังการขายให้ 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะครับเครื่องยนต์และเกียร์ 128 รายการนั่นเองนะครับใครที่สนใจคันนี้ก็รีบๆเลยนะ เพราะราคานี้เนี่ยเอาจริงๆนะ ราคาเท่ากับ Toyota Camry ปี 2012-13 เลยนะครับแต่ว่าเราได้ BMW ไปใช้นะครับใครที่สนใจก็รีบๆเลยนะเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้นะครับ 082-296-9191 และ QR Code ไลน์ด้านล่างนี้เช่นเดียวกัน ใครที่สนใจอยากได้คันนี้นะครับพบกับผมได้ที่วันทัวร์โต้ครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วใครที่สนใจอยากออกรถกับพลอยนะครับ เบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้นะครับ 082-296-9191 แล้ว QR Code ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับ